น้ำใจคนไทยไม่สิ้นจริงๆค่ะ ล่าสุดบอสโจโพสต์ไว้แบบนี้ค่ะ ผมและเฮียหน่อยจะจัดคอนเสิร์ตการกุศล ช่วยเหลือน้ำท่วมวันที่ สิบแปด กันยายนนี้ ศิลปินสาวน้อยและสาวน้อยสอง และศิลปินใครอยากร่วมงานนี้มาเลยครับ จัดขึ้นที่โดมสาวน้อย แมวล่าการกุศล ดิฉันอ่านข่าวนี้แล้วดิฉันรู้สึกดีใจมากนะคะ ต้องบอกว่า ดีใจที่ผู้นำที่ดิฉันศรัทธาในตัวทั้งสองคนนะคะ อย่างบอสโจแล้วก็เฮียหน่อย เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาน้ำท่วม และมองว่าพื้นที่ของเขาสามารถที่จะ เอ่อระดมทุนค่ะในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดหนองคายได้ ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะคนแห่แชร์เยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีเอ่อวงหมอลำอื่นๆค่ะ เช่นวงหมอลำเสียงกังวานค่ะ บอกว่าดันหมอลำคณะเสียงกังวานอีกหนึ่งคณะค่ะ แล้วก็มีอีกหลายๆวงเลยที่ รวมไปถึงคนที่เป็นศิลปินหมอลำ มาพิมพ์ค่ะว่าแบบ พร้อมครับ พร้อมค่ะ พร้อมครับ อะไรอย่างเงี้ย ดีใจค่ะ ดีใจที่ได้เห็นคนไทยช่วยกัน แล้วก็ดีใจที่ คนไทยทุกคนแบบ ช่วยเหลือกันในวันที่ยังเดือดร้อนน่ะ ที่ร้องไห้เพราะว่าเรา เราอะเป็นคนที่หลงรักในศิลปวัฒนธรรมใช่เปล่า แล้วเราอะก็ยังแบบรู้สึกว่า การที่พ่อทำแบบเนี้ยเป็นการที่ เอ่อ ให้เราได้เห็นว่าวงการหมอลำเขารักกัน อย่างที่สองคือทุกคนพร้อมใจกันในการที่จะแบบอยาก ที่จะช่วยเหลือคน ณ ตรงนั้นน่ะ วันนี้ที่ร้องไห้เพราะว่าเราเสพ Twitter X เยอะมากแล้วเราเห็นภาพความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคนไทยจริงๆที่อยู่ณตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราอยากจะเชิญชวนค่ะทุกๆคนเลย รวมไปถึงสิ่งที่อยากเห็นเลยคืออยากเห็นวงการหมอลำรวมตัวกันครั้งใหญ่ให้ทุกคนได้เห็นว่า เฮ้ย หมอลำเขาทำกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ อยากเห็นศิลปินหลายๆวงเลยนะ ไม่ ไม่จำกัดเลยว่าวันนี้คุณจะนามสกุลอะไร ไม่จำกัดเลยว่าวันนี้คุณจะอยู่ค่ายไหน ไม่จำกัดเลยว่าวันนี้คุณ คุณจะยังคงเป็นใครนามสกุลอะไร มาร่วมกันร้องเพลงค่ะ แล้วก็ดิฉันเชื่อว่าแฟนคลับของพวกคุณทุกคนที่อยู่ทั้งประเทศอ่ะจะร่วมส่งใจกัน แล้วก็ช่วยกันเข้ากลุ่มปิดก็ตาม หรือว่าช่วยกันในการที่จะ เอ่อ จะแบบบริจาคก็ตาม เพราะว่าทุกคน สิบแปด อ่ะ มัน มันใกล้กับวันเปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากแล้วอะ นั่นหมายความว่าเขายังเขาต้องแบบมาเพื่อที่จะมาทำสิ่งนี้กันก่อน แต่ดิฉัน ดิฉันดีใจที่เขาทำเลย เพราะว่าดิฉันบอกเลยว่า ความเดือดร้อนน่ะมันมันรอกันไม่ได้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคืนนี้พวกเขาจะนอนกันยังไงอ่ะ บางวันเขานอนกันโดยที่เขาไม่มีไฟกัน พี่น้องที่เชียงรายหลายๆคนแบบ ก็เดือดร้อนมากๆเช่นกัน และดิฉันเชื่อมั่นว่าณวันนี้ต้องมีอุ๋งอิ๋งมาแน่นอนแฟนคลับนะคะดิฉันเป็นแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้ววันนั้นดิฉันจะร่วมสนับสนุนแล้วก็จะร่วมบริจาคด้วยนะคะ เพราะว่าเราอยากเห็นภาพณวันนั้นจริงๆนะคะ ดิฉันคงต้องดูไลฟ์ไปพร้อมกับน้ำตาจริงๆ เพราะว่าดิฉันคงดิฉันอินกับสิ่งนี้มากนะตอนนี้นะคะ และอยากจะบอกพี่น้องคนไทยค่ะที่เชียงรายแล้วก็ที่หนองคายณวันนี้ ทุกคนรักกันมาก ในวันที่พวกเราเดือดร้อน วงการศิลปวัฒนธรรมอย่างหมอลำทำให้เราได้เห็นแล้วค่ะว่า การที่เขามีชื่อเสียง การที่เขาอยู่ในพื้นที่สื่อตรงเนี้ยเขาสามารถที่จะรวบรวมกันค่ะ แล้วก็รวบรวมพลังในการที่จะส่งไปให้กับพี่น้องคนไทย ซึ่งดิฉันไม่เคยเห็นนะ วงการหมอลำที่ระดมทุนกันแบบนี้ และมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ นอกเหนือจากการที่แบบ เราจะเปิดวงกันอย่างจริงจัง เรายังได้มารวมตัวกันเพื่อที่จะทำสิ่งดีๆ แล้วก็คุณงามความดีนี้ที่ฉันเชื่อว่าน่าจะส่งผลทำให้เอ่อการเปิดวงฤดูกาลหน้าของทุกๆวงหมอลำเลย รวมไปถึงศิลปินทุกคนเลย จะปัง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 อย่างแน่นอนนะคะ ณวันนี้ค่ะ ฝากส่งใจค่ะถึงพี่น้องคนไทยที่อยู่ตรงนั้นนะคะ อยากจะบอกว่า พวกเราทุกคนคือครอบครัวเดียวกันค่ะ แล้วก็ดิฉันเชื่อมั่นว่าคงไม่มีประเทศไหน พอเวลามีปัญหาแล้วอุ่นใจเท่ากับการอยู่ในประเทศไทยจริงๆ หลายๆเหตุการณ์ค่ะพิสูจน์แล้วว่ามัน มันส่งผลนะคะที่ทำให้คนไทยอ่ะสามารถที่จะอยู่รอดแล้วก็ปลอดภัยได้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่เมื่อเจอสถานการณ์แล้วมีผู้สูญเสียน้อย แล้วก็มีการแบบตัวเลขของความสูญเสียน้อยกว่าประเทศอื่นๆนะ ถ้าลองไปดูข่าวที่เป็นเกี่ยวกับข่าวภัยพิบัติก็ตาม ข่าวที่เกี่ยวกับปัญหาทางด้านสังคมอะไรก็ตาม ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่โดนผลกระทบน้อยกว่าประเทศอื่นๆ ถึงแม้ว่ามันจะเยอะในมุมมองของเรา แต่ถ้าเราลองเปรียบเทียบกับต่างประเทศนี่คือสิ่งที่ดี แต่อย่างหนึ่งที่นอกเหนือจากผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ เราไม่ได้ผ่านไปคนเดียวแล้ววันนี้ อยากจะบอกพี่ๆทุกๆคนที่อยู่ณตรงนั้น อยากจะบอกน้องๆทุกๆคนที่เป็นคนเชียงราย แล้วก็เป็นคนหนองคาย น้ำวันนี้ถ้ามันลดลงไป แต่สิ่งที่มันไม่เคยลดไปจากใจพวกเราเลยนั่นคือความมีน้ำใจของ <coughs> พวกเราคนไทยทุกคน ภาพที่อยากเห็นในวันนั้นค่ะอยากเห็นหมอลำหลายๆวงมารวมตัวกัน อยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋ง <coughs> ในฐานะเอ่อนักร้องหมอลำเบอร์ top top แล้วก็มีแฟนดอมที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาร้องเพลง ดิฉันเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งน่าจะมาแน่นอนนะคะวันนั้นคาดหวังว่าน้องจะมาถ้าน้องไม่ติดอะไร เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะซ้อมกันอยู่ด้วยอะไรด้วย นี่น่าจะเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากๆที่เราอยากจะเห็น แล้วก็ขอบคุณในหัวใจของบอสโจยมนินทร์นามวงศาค่ะ แล้วก็เฮียหน่อยหมอลำไอดอลด้วยจริงๆที่คุณคือตัวกลางจริงๆในการที่จะรวบรวมคนในวงการหมอลำให้มาอยู่ด้วยกัน เฮียหน่อยนี่คือ magnet สำคัญเลยนะในการพูดคุยกับทุกๆวง แล้วก็เชิญชวนทุกคนมา ถ้าวันนั้นมันจะเป็นการทำหมอลำวงใหญ่ขึ้นมา ดิฉันก็จะดีใจนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการแมวล่าก็ตามแมวล่ามาแล้วการกุศลก็ตามนะคะ แมวล่าการกุศล แต่ว่าถ้าตอนนี้ได้ได้เห็นว่าหลายๆคนอยากที่จะร่วมเลยอยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะ มาร่วมกันดิฉันเชื่อมั่นนะคะ รวมเป็นหนึ่งบัญชีก็ได้แล้วก็ส่งต่อให้กับผู้ประสบภัยที่กำลังจะได้รับเงินในในอนาคตเร็วๆนี้ ขอบคุณในน้ำใจ ขอบคุณในหัวใจของพวกคุณจริงๆค่ะ พวกคุณนอกเหนือจากการเป็นศิลปินแล้ว พวกคุณยังเป็นคนไทยด้วยกันที่มีหัวใจที่ที่รักกัน แล้วก็ทำให้เมืองไทยมันน่าอยู่ ถึงแม้ว่าวันนี้เราอาจจะต้องเปื้อนโคลนกันบ้าง ร่างกายเสื้อผ้าเราเปื้อนโคลนกันบ้าง แต่หัวใจของเรามันไม่เคยเปื้อนโคลนเปื้อนฝนกันเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณที่รักกัน แล้วก็ขอบคุณที่ support กันในวงการหมอลำ แล้วก็ทำให้วงการหมอลำมันน่าอยู่ได้ขนาดนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ บ๊ายบาย